ฝากพี่ต่อยไปประชาสัมพันธ์
เลย
มาอันนี้เปิดเป็นหน้าข่าวดังที่พะเยากันนะ
โอ้ขอบคุณมากเจ้าขอบคุณมากเจ้าโอ้วันนี้
เจ้า
หน้า
อ๋อที่วันนี่ของแม่หลวงนี่แม่หลวง
อืม
ตีหมดแล้วตอนนี้
เอาหมูเนี่ยแม่หลวงแม่หลวง
หมด
บ่มีเจ้าขายแต่หมูกับเนื้อ
เป็นตูบครับไม่ใช่เป็นเรือ
อยุธยาค่ะ
หมูอยุธยาไม่ใช่เรือ
ของป้า35ค่ะ ค่ะ อันนี้ของป้าวันเด้ออันนี้ของป้าวัน
เอาหมูส้มแหละ
อ๋อวันจันทร์พฤหัสเสาร์ค่ะ แล้วถึงเนี่ย เที่ยงมันก็หมดแล้ว ไม่รู้ถึงเท่าไหร่ เที่ยงมันก็หมดแล้ว
ขายดีมาก
ขายดีมาก
ต้น
20 บาท
พิเศษ35
มีข้ามถุงนะ
มี
มีต้มยำ
ต้มยำน้ำตก
น้ำตก น้ำใสไม่มีค่ะ เดี๋ยวยัดหยาอันนี้ก็
ยัดได้อยู่น่ะ
ในบ้านเท่านั้น
ก็ตัวกินได้อยู่
อันนี้การลงขาย นี่เป็นเงินของกลุ่มแม่บ้านค่ะ ยังไม่มีใครมาช่วยเลยค่ะ อันนี้ของป้าวัน ป้าวันน้องจะได้
ฮะ
นั่นคุณพ่อที่ไหนตีขายไปเลย
มันป้อมที่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
เหมาเจ้าเป็นอย่างหลวงได้ไหม
แต่นี่อยู่แต่ว่าเอ๊ะติดต่อจะได้กับบางที่ ไหลหาเพศแต่หายมาเอา
อร่อย อร่อยค่ะ ประจำค่ะ อร่อย
ส่วน นี่จะนี่ก็ ได้ เพราะว่า ทำระเบียงเลาะน้ำนี่เออเอาแบบอันนั้นก็ได้แบบเชียงใหม่แบบอย่างไรนั่ง
คือเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพอะค่ะในหมู่บ้านบ้านขุนกลางหมู่ที่2พื้นที่ตรงนี้ ที่ศาลเจ้าพ่อเรืองติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยานะคะ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าพ่อค่ะ เลย คิดกันแล้วก็ตกลงกันว่าจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งมีประธานแม่บ้านนะคะท่านหนึ่ง แกมีสูตรเกี่ยวกับทำก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก็เลยคิดว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือ หลังจากนั้นก็ปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อย ก็มาทำร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือก็เพิ่งขายอะค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะขายวันจันทร์วัน พฤหัสแล้วก็ วันเสาร์ค่ะ ก็ตั้งแต่ขายมาก็ทำให้ชาวบ้าน มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างรายได้เงินจะเข้าหมู่บ้าน จะเข้ากองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านค่ะ